หายหายหายวันนี้ก็อยู่ในเกม Thetan Arena ครับ หรือ Thetan Arena ที่หลายๆคนเรียกกันครับ เป็นเกมคริปโตครับ วันนี้ก็จะเสนอ mechanic ของด่านนี้ครับ Superstar Mode ครับ โอ้โห ตัวนี้ก็คล้ายๆแวนใน อาร์ วี ครับ เราจะมาดู mechanic ของการเล่นกันครับ เป็นด่านเก็บดาวครับ หลายๆคนไม่เข้าใจครับ ว่าเล่นยังไง
Tell your friends I'm coming!
แล้วก็วิธีการชนะยังไงครับ มันจะแบ่งเป็น phase ครับ ดูที่หัวครับนี่ครับ phase แรกครับเป็นสองดาวครับ จะมีเวลาเก็บสิบรอบครับ ก็จะได้ยี่สิบแต้มครับ แล้วก็เกมนี้เลเวลอยู่ที่กล่องครับ ต้องเก็บผลึกในกล่องครับ เราจะได้เลเวลออกมา เราจะมี skill เอาละครับนี่ครับ ดาวแล้วจะมีที่พื้นครับ ให้เก็บดาวครับ ไม่ใช่ kill อย่างเดียวครับ หลายคนมาเล่นแล้วก็ kill อย่างเดียวเอาเรียบร้อย <laughs> ตายเลย เป็นเกม MOBA ที่พาหัวร้อนเหมือนกันครับ ตามสูตรเกม MOBA ครับ
Let's finish what we started.
นี่ครับเก็บดาวแล้วก็จะมีที่พื้นครับ ให้เพื่อนเก็บครับ จะดีมากครับสำหรับคนที่มาเป็นทีมครับสำหรับวางแผนจริง ๆ ครับ ใครได้ถึง ห้าสิบ ดาวก่อนก็ชนะครับ รอบแรกก็จะเป็น ยี่สิบ รอบสองก็เป็น สามสิบ ถ้าได้สองรอบเต็มก็จะคือชนะเลยครับ ห้าสิบ แต้ม แต่ถ้าเกิดไม่ไม่ได้เต็มครับ ไม่ clean ครับ ก็เป็นรอบสามวัดไปครับ เป็น ห้า ดาวครับ ห้าสิบ ดาวครับ รอบที่สามเป็น ห้า ดาว ห้าสิบ ดาว นี่ครับ ตัวก็จะประมาณนี้ครับ การเล่นก็ skill ไม่มีอะไรมากครับ เลือก spell มาสอง spell แล้วก็เป็น skill ติดตัวหรือ ulti หนึ่ง skill ครับ ulti นี่มาแต่แรกเลย แต่จะมี cooldown ที่นานครับนี่ครับ จะมีหลาย ๆ อย่างครับ มีทั้ง defense มีทั้งนี่ครับเลเวลขึ้นตามผลึกจากกล่องครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เล่นเหมือนแวนเลยครับ ถ้าใครเคยเล่นแวนใน อาร์ วี ก็จะรู้ครับ stun แล้วก็ยิงครับแรงมากหน้าสั่น แต่ไม่มีออกของเด้อเกมนี้ <laughs> นี่ครับ spell ที่เลือกมาครับ ช่วงก่อนจะมีนี่ครับ
We got what we needed!
จะมี blink เข้าไปแล้วก็มุดดินหนีครับ
Rally to me!
หลักการเล่นก็ไม่ยากอะไรครับ ตอนนี้นำอยู่ ยี่สิบสามต่อศูนย์ครับ เก็บดาวครับอย่าลืมครับ หลายๆคนเข้ามาเล่นก็บ้า kill อย่างเดียว หรือไปฟาร์มอย่างเดียวครับ ไม่ชนะนะครับ ขอบอกเกมนี้เก็บดาวอย่างเดียว แล้วเล่น rank กันครับ อยากให้โหลดมาเล่นกันดูครับ ก็สนุกเลยแหละ เป็นเกมที่เล่นแล้วได้ตังค์แต่ก็ยากพอสมควรครับ ที่จะเล่นถึงบอลวันนี้ครับ เพื่อนดีครับ จะรอมาซ้อนครับ รอเก็บดาวหนีครับ โอ้โห ดาวตกอยู่ที่บ้านครับ เก็บดาวก่อนครับ แล้วก็ไปเก็บนี่สัญลักษณ์ดาวตอนนี้
Let's finish what we started.
สามสิบแปด แล้วครับ
This is my favorite gun.
ทีมดีทีมดี <laughs> ทีมไม่ดีก็จะหัวร้อนหน่อยๆครับ Rank Bronze One ก็สามารถเบิกเงินออกมาได้ครับ ก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะ แต่ยากพอสมควรนะวิธีการก็จะซับซ้อนมีใน YouTube ครับ ศึกษาได้ครับ ไม่ขอลงรายละเอียดเพราะมันยาวจัดเลย โอเคครับ ครบ ห้าสิบ ก็ชนะไป โอเคครับ หวังว่าจะไปโหลดมาเล่นกันครับ หลายๆคนครับ ถึงเกมจะไม่ได้ตังค์ แต่ก็ อาจจะได้ยากหน่อยครับ แต่ก็สนุกพอสมควรครับ mechanic มันสนุกพอสมควร โอเคครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับ พบกันใหม่ในโอกาสต่อไป ถ้ามีวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับผม